สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมี วิธีการทำกุ้งนะคะ หรือว่าการแกะเปลือกกุ้งนะคะ แบบง่ายๆสำหรับคนที่ เล็บสั้นนะคะ ก็คือว่า เล็บสั้นหรือว่าทำเล็บมาสวยๆนะคะ ก็จะ แกะกุ้ง แกะเปลือกกุ้งได้ลำบากนะคะ วันนี้โบก็จะมา แนะนำนะคะ วิธีการแกะกุ้งที่ใช้เพียงมีดเล่มเล็กๆนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ใดก็ได้นะคะ ที่เล็กๆนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ใช้ช้อนก็ได้นะคะ ปลายช้อนก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาดูกันนะคะว่าทำแบบไหนนะคะ ค่ะสำหรับการแกะกุ้งนะคะเราจะใช้มีดเล็ก มีดนี้นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ กุ้งที่ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะโบซื้อมาเพื่อใช้ทำ อาหารสำหรับขายให้ลูกค้านะคะ ก็จะใช้กุ้งประมาณไซส์นี้นะคะ วิธีการแกะค่ะ เราก็จะ ด้านข้างอย่างนี้นะคะ แล้วใช้ปลายมีดนะคะ แหย่เข้าไปเลยค่ะ แหย่เข้าไปปอกเลยนะคะ จริงๆแล้วก็จะค่อนข้างแหย่ง่ายนะคะ แล้วก็แกะทีเดียวอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะหลุดออกมาหมดเลย ส่วนหัวนะคะ ใครจะเก็บไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าของผมไม่ได้ใช้นะคะ พอไม่ได้ใช้ก็เลยไม่เอานะคะ ผ่าหลังออกนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ไม่เอาเส้นหลังนะคะ สำหรับใครที่ไว้เล็บยาวๆ ต่อเล็บนะคะ ไม่อยากให้เล็บเลอะนะคะ เวลาแกะกุ้งก็ สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ มีดไม่จำเป็นต้องเป็นมีดเล็กนะคะ มีดใหญ่ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ สำหรับใครที่ กำลังมองหานะคะ ทำยังไงไม่ให้เล็บเลอะ หรือว่าไม่มีเล็บที่จะแกะเปลือกกุ้งนะคะ หลังจากที่เรา แกะเปลือกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ ผ่าหลังเรียบร้อย ล้างทำความสะอาดนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ ให้เขาไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าใส่อะไรบ้างเนาะ ก็จะเป็นนะคะ แป้งมันสำปะหลังนะคะ ใส่เข้าไปเลย แป้งมันสำปะหลังยี่ห้อไหนก็ได้หมดนะคะ ใส่ไปเลย ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือป่นเกลือเม็ดได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะโบจะทำเพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวของเขานะคะ แล้วก็จะทำให้เนื้อของเขาใสเด้งด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขยำไปเลย ขยำขยำไปเลยนะคะ ให้เขาไปดักจับ ความคาวในตัวกุ้งนั่นเองนะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะมีวิธี หลายๆแบบนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ของโบก็คือทำในแบบที่เราไม่ต้องยุ่งยากมากนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในการขาย ทำอาหารให้กับลูกค้านะคะ ก็ทำเสร็จก็จะได้ขายเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะทิ้งเอาไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอนะคะ ของโบจะทิ้งไว้ประมาณเท่านี้นะคะ บางท่านนะคะอาจจะเติมโซดาเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขากรอบใสเด้งนั่นเองนะคะ แต่ของโบจะไม่ได้เติมนะคะ ค่ะ หลังจากทิ้งไว้นะคะ โบทิ้งไว้เพียงแค่ ห้านาทีนะคะ ทิ้งไว้แค่ห้านาทีก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโบต้องเอาไว้ใช้ทำอาหารเนาะ เราก็มาทำการล้างค่ะ ทีนี้ก็ล้างให้สะอาดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กุ้ง ที่เราล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยก็ได้นะคะ วันหนึ่งโบจะไม่ได้ใช้กุ้งเยอะมากค่ะ วันละเท่านี้เท่านี้ก็คือจากประมาณครึ่งกิโลนะคะ จะใช้เท่านี้นะคะ แต่ก็คือถ้าเกิดว่าหมดนะคะ ก็จะปิดออเดอร์ไว้นะคะ ขายอันที่เหลือต่อไปนั่นเอง ก็เรียบร้อยนะคะ กุ้งที่ได้ เห็นไหมคะ เนื้อของกุ้งจะใสแล้วก็เด้งขึ้นนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่โซดาหรือว่า เขาเรียกอะไร เบกกิ้งโซดาอีกนะคะ บางคนใช้เบกกิ้งโซดาก็คือให้เนื้อมันฟูมันเด้งนะคะ แต่ของเราก็คือของโบนี่จะไม่ได้ใส่นะคะ ทำง่ายๆค่ะ เอารวดเร็วนะคะ แต่ก็สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ กลิ่นคาวไม่มีเลยนะคะ สะอาดเนื้อใสเด้งทุกตัวเลยเห็นไหมคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ สนใจนะคะกำลังมองหาวิธีการที่ช่วยลดเวลานะคะในการแกะกุ้งด้วยนะคะหรือได้ทำความสะอาดกุ้งด้วยนะคะก็สามารถนำวิธีของโบไปใช้ได้เลยนะคะโบจะไม่ได้ทำเป็นพิธีการอะไรที่มากมายนะคะแต่ว่าเน้นก็คือหนึ่งนะคะทำแบบพื้นที่เราน้อยนะคะเราทำเหมือนเราทำกินเองนะคะเน้นเน้นที่สุดเลยก็คือความสะอาดนะคะสะอาดนะคะแล้วก็ไวนะคะ ใช้เวลาเพียงน้อยนิดและได้กุ้งที่สะอาดและน่ารับประทานด้วยนะคะเห็นไหมเอ่ย เนื้อกุ้งใส่กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบก็ขอจบ วิธีการ ทำกุ้งไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจยังไงก็สามารถนำวิธีของโบไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะฝากกดติดตามโบหน่อยนะคะแล้วก็ฝาก กดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งเพื่อติดตามแล้วก็กดถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้โบด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้โบได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ